อยู่กันด้วยสงบสุขไม่มีเรื่องไม่มีราวนะครับสิ่งที่ทุกคนปรารถนา
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ
มาดูมาเที่ยวงานด้วยความสนุกสนานรื่นเริงนะครับ
มาฮอดจอดถึงหน้างานแล้วครับพี่น้องตอนนี้
ฝนหยุดตกแล้วครับอากาศพอดีเป๊ะเลย
ขบวนแห่ขบวนนางรำกำลัง
ใช่ค่ะ
ครับผม
รำนะครับ
ตอนนี้ท่านพ่อพญาแถนท่านก็กำลังอำนวยอวยพรให้เรานะคะ
ประกวดอยู่ที่สนามของเรานะครับวันนี้
เมื่อกี้ท่านพรมมาให้ก่อนแล้ว ปีนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์แน่นอนนะคะ
สนาม
อ้าว
สนามที่เราจะแสดงก็สนามเดียวกันที่โรงเรียนบ้านถาวรนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ
หาที่ลงได้แล้วครับกองยาว ลงแล้วต่อด้วยจังหวะซิ่งนะครับ
ตอนนี้ขบวนที่หนึ่งนะครับกำลัง
จังหวะซิ่งนะฮะเพราะว่าวัตถุประสงค์คน
กำลังรำอยู่ครับพี่น้อง
ผู้ที่มอบรางวัลครับร้านโฮมพาณิชย์ต้องการให้ท่านเล่นจังหวะซิ่งให้ฟัง
ประเพณีบุญบั้งไฟ ยิ่งใหญ่ครับพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้า
นะครับ ลงจังหวะแซงต่อด้วยจังหวะซิ่งครับ
หกขบวนนะครับ ทั้งหมดมีหกขบวนนะครับ ขบวนบั้งไฟนะครับ ขบวนแห่พี่น้อง
อ้าวนางรำจังหวะซิ่งเอา
อ่าครับพี่น้อง
ตามสะดวกเลย
จบไปหนึ่ง step นะครับ
ไม่ได้ซ้อมมาไม่เป็นไรเต้นเลยจังหวะซิ่ง
ค่ะ
จบไปแล้วนะครับอีกหนึ่ง step สำหรับ
เอาจังหวะซิ่งครับ
ค่ะ
กองยาวจังหวะซิ่งพร้อมหรือยังครับสามสองหนึ่ง
ขบวนนางรำนะครับขบวนที่หนึ่ง ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ
อ่า
อ่านี่นะครับความสนุกสนานนะครับนางรำนะ
พ่อแม่พี่น้องรอบข้างก็สามารถร่วมสนุกได้
บุญบั้งไฟถาวรนะครับ บ้านถาวร
โอเค
ไม่ต้องอายนะคะ
โรงเรียนบ้านถาวรนะครับ
กรรมการ
ไม่ต้องอายลูกเต้นเลยนะคะ
คุณ คุณธนากรช่วยช่วยช่วยจับให้คะแนนด้วยนะฮะ นี่ผมอยากเห็นชาวบ้านถาวรพวกเราเห็นบ้านใกล้เดินเคียงสนุกสนานแบบนี้ครับนี่คือความสุขท่านประธานก็มีความสุขด้วยที่เห็นพวกพ่อพ่อแม่พี่น้องเรานะครับชาวบ้านนะครับประชาชน
แต่ละขบวนยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง สวยงามครับ เอา
สนุกสนานรื่นเริงนะครับภายใต้ขอบเขตและกติกาสิ่งที่คนปรารถนา สองคันนะครับเจ้าของรถสองคันอีกคันหนึ่งเป็นรถยนต์โตโยต้าบุรีรัมย์ สองเก้าแปดเจ็ด อ๋อทำไมมีแต่แปดเจ็ดนะครับสองเก้าแปดเจ็ดบุรีรัมย์ครับ โตโยต้านะยี่ห้อโตโยต้าขยับรถด้วยรถหมอลำเข้าไปได้ครับ
ต้องการใบอะไรหรือเปล่าคะอาจารย์
อ้าว จังหวะซิ่งหาที่ลงได้ได้แล้วครับ
ค่ะ
หาที่ลงได้แล้ว
นี่ครับบรรยากาศภายในงานครับคึกคืนครับเมื่อแรกบ่ต้องห่วงนะครับคนมหาศาลลานแปลกมิกแปลกแน่นอนนะครับ สนามโรงเรียนกว้างๆนี่ครับผมว่าเต็มแน่นอนนะครับ
ลงได้แล้วครับ
เป็นงานประจำปีนะครับ งานยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ขอเสียงตบมือให้หมู่ที่หนึ่งครับขอบคุณมากทั้งเซิงทั้งซิ่งนะครับ
จบไปแล้วครับหนึ่งขบวนนะครับ
ค่ะ
จังหวัดสามชาติเร็วหน่อย
เหลืออีกห้าขบวนนะครับ
ต่อไปเป็นหน้าที่ของหมู่ที่แปดครับ ขบวนที่สอง
ค่ะ
ท่านต้องเล่น ดนตรีกลองยาวเล่นสองอย่างนะครับเล่นจังหวะเซิงประมาณห้านาที จังหวะซิ่งประมาณสามนาทีนะครับ
ขอความร่วมมือนะคะ
ครับขอความร่วมมือ
พ่อแม่พี่น้องทางด้าน
ของหมู่ที่แปดท่านผู้ใหญ่ยุทธนาป่าเจือ
ด้านขวา ค่ะ
ผู้ช่วยธนดลทองเสนนะครับแล้วก็ผู้ช่วยเสกสรร
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้านนี้นะคะขยับออกนิดนึงจากตรงที่บริเวณเจ้าหน้าที่ปักเอาไว้นะคะ
อินพคัน ครับ ครับบริเวณนี้ครับครับครับ
ขยับให้พ้นจากบริเวณที่เจ้าหน้าที่ปักเอาไว้
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ประชาสัมพันธ์อยู่ว่ารถยนต์ที่จอดขวางทางนะครับก็ช่วยขยับเคลื่อนรถของท่านอ้าว สำสำนักงานกองฉลากมาเอง
ขยับออกอีกนิดนึงนะคะเพื่อเวลาเราถ่ายรูปจะได้สวยงามนะคะคุณพ่อคุณแม่คะรบกวนขยับออกจาก
วันนี้ <laughs> ครับกองฉลากปีที่แล้วก็
ออกจากธงขยับให้
กองฉลาก
อยู่หลังธงเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับนำโดยท่านผู้ใหญ่ยุทธนาป่าเจือครับ
ค่ะ พร้อมด้วยหมู่สี่นำทีมโดยท่านผู้ใหญ่มณีสังครักษ์
หมู่ผู้ใหญ่มณีสังครักษ์ครับหมู่สี่บ้านหนองหินบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านพี่เมืองน้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับพี่น้อง
นะครับ สวยงามนะฮะวันนี้สวยงามคุณครูพิทยาด้วยครูครู
อันนี้ขบวนที่สองนะครับเป็นขบวนที่สอง
บำนาญเข้าการ บำนาญครับ ก็
นะครับพี่น้อง
คนผู้สูงวัยเมื่อ
ชุดที่สองขบวนที่สองนะครับ
ออกไปแล้วก็มีส่วนร่วมกับสังคมร่วมกับชุมชนนะ
ทั้งหมดมีหกขบวนนะครับ
ชุดสีเหลืองกองยาวนี่แหละครับคือคำขวัญบ้านถาวรดนตรีกองยาวข้าวหอมมะลิถุนเก้ามีป่าเขาหลงพร้อมหรือยังครับหมู่ที่แปดครับ ผมให้สัญญาณนะ โอเค
พี่น้องรับชมครับ
เสียงพิณแห่งแดนอีสาน คิดถึงหมู่บ้านถาวรบ้านเกิดเมืองนอน คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ คิดถึงทุกๆคน วัฒนธรรมอีสาน นะครับผม ท่านสจปริยาพรก็เป็นคนหมู่แปดนะครับ จังหวัดแสงครับ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วนะครับขบวนเซิงขบวนที่สองนะครับ
เสียงพิณของหมู่แปดเนี่ยค่อนข้างจะใสนะครับใส
อันนี้จะเป็นโต๊ะคณะกรรมการนะครับ งานใหญ่นะครับพี่น้องงานใหญ่ครับ นางล่ำตากฝนบ่พี่น้องบ่ควายยิ้มครับ อันนี้เป็นขบวนที่สองนะครับ
หาที่ลงครับหาที่ลงได้แล้วครับจังหวัดเซิง แล้วก็ต่อด้วยจังหวัดซิ่งครับหาที่ลงจังหวัดเซิงก่อนครับ เวลาครบห้านาทีแล้วครับ มือพิน ลง โอเคครับ
สวยงามครับพี่น้องสวยงามครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ
ประชาสัมพันธ์อีกครับ เอาจังหวัดซิงเลยซิ่งเลยครับ
เอา
ประชาสัมพันธ์รถยนต์นิสสันนะครับรถยนต์นิสสันสีบอลนะครับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
หมายเลขทะเบียนบรเก้า